กับสบายดีเนอกศรีษะทางร้านนี่กับมาพบกับเบ้าจองอีดีเนะาะศรีภาพไปบึงตลาดเนาะเพิ่นเปิดตลาดในบ้านนอกจะเป็นตลาดนัดในตอนเช้าของควันพัดถูกๆควันพัดนาะไปะบึงกันเลยเนาะ นี่ก็สิเป็นพักเนาะเป็นพักธรรมชาตินะพักสมิกอันนี้พักธรรมชาติมันลราปไหมันละพันเนาะพอกินน้ำมันบางใหญ่เนี่เนาะมันบางใหญ่มันเช้งกับพูลพันเนาะก็พอกินนเป็นแบบไลยๆเลยพน มีครุบถึงห้อยถึงพักตกคุงประกาศประกาศพลัดัสังมีมาเกียงมา่วงมั่น มีหอยจูบน้ำน้อน,นี่เนาะเ,ป, 1, 2, เป, 1, 2, ปิดหนึ่งไลน์มาได้ไหนวะเปิดหนึ่งซองพันซองหัวนางอด้งี่เป็นหอยสิลีไปดำนอเซ่งก่อน

มู่ปูยาเขากองก็มีเนาะมัากลมันล่าไม่ได้มั่นปูอันเี้มันหนึ่งช่องพันแล้วมันละพันนี่มันหนึ่งช่องพันลายชนไเจี๊ยบจะทำเจี๊ยบอีก มีทางขนมเนาะคอันม่กาใัคอมันี่ครับมาขายหางยาเป็นยาดิมะเร็งกังกรบโนเนาะเป็นทงหนึ่งสามพันมาละทงเท่าไหร มีพักน้องนะเนาะพักน้องกระถ ung ซองพันเป็นพักธรรมชาติเราบอกเลยว่าปลูกเบ้าเนเห็นหน้าเนาะตัวนี้ไอชีบ๊อกเนี่ยตุ่นไอห่วงไอหอยไข่พักเนาะนี่ก็จะเป็นเครียดคุณมันแส่คุณ ห้อยกับกี่เป็นห้อยหวยเนาะตอนนี้เนาะว่าคุดในดินทรายเนาะฮะตอนนี้เนาะคุดในดินทรายชุด้ามากลวยห้อมขนาดกลวยตีมนี่ยกระสุนแพ็คมา ส่นพักทงหนึ่งสองพันดองพอกินก่เป็นทางส่วนน้ำบดเนาะเป็นบันไดนคับนี่ก็พักสีเนาะซีกับซองพันกล้พอกินมีประกาศประกาศฟักปุงเนาะฟักสลัดถึงผีคล้ายถึงปลาเมึกค้ายถึงกระปุนเนาะ เฉยเหนใคระเมื่อสองคงทานตัวนี้ก่อนใครสมบพักนี้ก็ได้นอนี่เป็นักดังคมเนาะเหมือนมันหลงชดหลงเฉดเนลรถนะ ลายสดนะกว่าในมาเดอร์มาเดอมาซือเดอร์วสิมดอะไรสดมาเคลือมาแฝงมาแตงมาโมงีมัดกาผักประกาศเนาะเป็นประกาศ่อมดอกประกาศ่อม พื่นซิปเปอร์ทุกๆวันประหัตถนอนตอนเสาร์ของวันประหัตถ <มา S 1> ์นี่น,น,นอนกับซีเป็นทั้งในบ้านพนรุงมะกร<อ>ูดเนาะโ้จัดชั้นตลาดกับสีแคมๆทางเนา,าะกับซีมีเส้นรถแน่เนาะหว่ามันไก่กับทางครับพี่น้องยังเหลือมึงอีกหน่อยจ้ะ xong hộp xong hộp nè ีทั new, new, uh, be, ้งเสียงเพลงเสียงนวกรเปิดเดียวัดเปิดลำเดีวัน้ก็ที่ได้ปิดคลิปนเพราไม่มีเวลาอไรบท้าวการานอีนเป็นแใหม่ตัวนี้กะโอมีเวลานอะไปโรงเรียนเป็นยากาันที 可以，那也是不好的。拜拜拜拜